เลยนะครับ วันนี้เราอยู่ที่แอดเทคนะครับ หรือสาวถ้ำของเรานั่นเอง ไปครับไม่พูดพร่ำทำเพลง นะครับนี่เขามีงบ500จัดไป เปิดที่ bet 5แล้วกัน ไป มาถึงก็ scatter bet เดียว รู้เหลือง scatter มาอย่างนี้ หวานเจี๊ยบดิ สวย combo ไปอ่ะ น้ำเงินมา15สวยเอต่ออุ๊ย ไม่เข้า ไปครับ โอ้ my god scatter ยังมีคิวใช่ไหม ยังไม่ใช่ เจ scatter โอเค combo ต่อสวยวายมา2ตัวแบบนี้129ไปกันต่อ9โอ้ย ยัง combo ไม่โหดนะแต่คูณใช้ได้คูณใช้ได้ ขยับเลย bet 10แล้วกันเซ็ตไม้ไป2ไม้ขยับ bet ทีหนึ่ง scatter มาทีหนึ่ง scatter แต่ scatter ก็ไม่ให้ มา โอ้ย กดสักหน่อย ไป ฮึบ10ทำไมไม่เข้าสีชมพู ถ้าเกิดชมพูเข้านะ หวานเจี๊ยบอะเมื่อกี้เนี้ยชมพูเข้าอะ5 เคมาแล้วเป็น ถ้าเกิด scatter มาทีแบบนี้ เดี๋ยวต้องขยับ bet เลย ถ้าเกิดมันมา ต้องให้มันมาแล้วเข้าแบบโหดสิ เนี่ยมันเหมือนมันจะเข้าแล้วแต่มันก็ไม่เข้า หนักหน่วงจาก scatter โอ้โห คุยเค อุ้ย384สวยนะสวยนะ โอเคมี300เราชื่นใจก็ชื่นใจเลย ไปแอป478ยี่เกือบหมุนเกือบหมุนขยับ bet เลย เอาสัก30ละกัน มัน ได้เหมือนเดิมไหม scatter ไหมอันนี้ไม่ scatter แต่ combo อยู่ใช่ไหม น้ำเงิน351สวยเอต่อ สวย864พี่ทอง ยิ้มหวาน พี่ทองมาไหนลองซื้อ scatter bet นี้ไปเลยถ้าเกิด ถือว่า ซื้อเสี่ยงดวงแล้วกันบางทีมันก็ เพราะเราหมุนได้อย่างเดียวเราไม่เคยซื้อไง แต่นี้เราก็ซื้อไปแล้วกันดูดิว่าดวงเราจะดีเปล่าการซื้อ มีภาพ combo ให้เห็นนะ สวย แดงต่ออีก2,700สวยสวยนะสวยนะสวย combo ต่อไป3,800ตอนแรกเหมือนจะไม่มีทรงแต่พอขยับมาเป็นสูงๆเท่านั้นแหละ อร่อย ไปครับอีก5ไม้ที่เหลือน้ำเงินอีก900อุ้ย scatter scatter ซ้อน ไปกันต่อ ยาวๆ แล้วคูณ24ด้วยตอนเนี้ย ไป26 28แล้ว เฮ้ยเขียว800ตอนนี้ตัวเล็กตัวน้อยเข้าก็ดีใจหมดเพราะคูณ34อ่ะ ไม่บวกวันนี้จะบวกวันไหนอ่ะ กำลังลั่นเลยเนี่ยทุนน้อยเนี่ย ใครที่สายทุนน้อยครับถ้าเกิดเราแบบว่าเราปั้นแล้วมันได้แบบ มีกำลังซื้อแบบสูงๆหน่อยเงี้ยลองจัดดูนะ อุ้ย3ตัวเกือบเข้า scatter คูณ38 3ไม้ 2ไม้ 1ไม้ ไม้สุดท้ายคูณ40พอดี 4,300 ไปครับ ถือว่าบวกหมด โอเค ก็ขอตัวไปถอนก่อนนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมไว้เจอกันคลิปใหม่ สวัสดีครับ